สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆช่อง modsunk channel ทุกๆท่านนะครับ เมื่อคืนนี้มีผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ แปด พฤศจิกายนให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมหลายคู่ เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละคู่นั้นสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอลไทยลีก สุโขทัยครับชนะทางด้านหนองบัวพิชยะ ห้า ประตูต่อ สอง ผลฟุตบอลไทยลีก สอง สุพรรณบุรี เอฟ ซี พ่ายเชียงใหม่ยูไนเต็ด ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง และศรีสะเกษยูไนเต็ดชนะตราด เอฟ ซี หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมัน ยูเนียนเบอร์ลินเสมอไฟบวก ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอล เอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ อูทรัคชนะเฮเลเคิล หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรีย อาอิตาลี เลเช่เสมอเอมโปลี หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส โอลิมปิกมาร์เซย์พ่ายกับด้านโอแซน หนึ่ง ประตูต่อ สาม ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ วัตฟอร์ดชนะออกฟอร์ดยูไนเต็ด หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปน ราโยเวกาโน่พ่ายกับด้านลาพามัส หนึ่ง ประตูต่อ สาม ผลฟุตบอลลีกเดิมฝรั่งเศส อายาซิโอชนะเกงมงฟูด สอง ประตูต่อ ศูนย์ เกิร์นอฟฟูดพ่ายดันแคก ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง เลสตาพ่ายกับด้านทัวร์ ศูนย์ ประตูต่อ สาม อาเมียงเสมอมาติเกต หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ลาวันลัวเสมอบาสเตีย สอง ประตูต่อ สอง และโรเดลเวลอนชนะอันเนซี่ ห้า ประตูต่อ หนึ่ง ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลี โฟซิโนเน่เสมอปาเลโม หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ผลฟุตบอลลีกาสองของเยอรมัน ไอทักบาวชวายชนะฮัมบูร์ก สาม ประตูต่อ หนึ่ง และเนิร์นแบกเสมอไกเซอร์สลาวเทิร์น ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกาของสเปน เอลเช่พ่ายกับด้านอเมเรีย หนึ่ง ประตูต่อ สอง ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษ บาร์นลีย์ชนะลอตเทอร์แฮม สอง ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลซาอุดิลีก อันฮิลาชนะอันเอติฟาส สาม ประตูต่อ หนึ่ง อันอาลีชนะอันลาเฮส สอง ประตูต่อ ศูนย์ และอันลียาดพ่ายกับด้านอันนาเซอร์ ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกตุรกี คาซิมปาซาพ่ายกับด้านเคเซริสเปอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง และปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของเดนมาร์ก เวลเล่เสมอซอนเดอร์ยีเค หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ แปด พฤศจิกายนให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับให้กับช่อง modsunk กันด้วย เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา และเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ